It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 489 อยู่กับผมท็อป ณัฐวุฒิ หาญสุวัฒน์นะครับ แม้ว่ามันจะมีการ layoff มากมายก็ตามนะครับ ช่วงนี้ตลาดแรงงานก็ยังร้อนแรงอยู่โดยเฉพาะในด้านของการหาคนเข้ามาทำงาน ที่ตอนนี้เรียกได้ว่ามีตำแหน่งขาดคนทำงานสูงสุดในรอบหลายปีทั่วโลกเลยทีเดียว และในระหว่างที่กำลังง่วนอยู่กับการหาคนมาเติมที่ว่างนะครับ เราจะทำให้คนที่ยังอยู่กับเราในปัจจุบันเนี่ยครับ เขาอยากที่จะไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ครับ ช่วงนี้บรรดา HR แล้วก็ผู้นำก็จะมีเรื่องเร่งด่วนอยู่ 2 เรื่องใช่ไหมครับ คือหาคนมาเพิ่มสำหรับขยายธุรกิจ กับหาคนมาแทนคนที่ลาออก เพราะอย่างที่รู้กันครับว่าตลาดแรงงานช่วงนี้ขาดคนรุนแรง คนที่พร้อมทำงานมีน้อยมากครับ เมื่อเทียบตำแหน่งที่มันกำลังว่างอยู่ การหาคนเลยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เร่งด่วนในแบบที่เข้าใจได้มากๆครับ แต่ในระหว่างนี้ครับ หลายที่ก็ละเลยครับ คนที่เราอยู่กับปัจจุบันในตอนนี้นะครับ ด้วยความไม่เร่งด่วนเนี่ยครับ ทำให้พนักงานปัจจุบันเนี่ยขาดการเป็นที่มองเห็นโดยเฉพาะในด้านของส่วนที่เขาทำให้กับองค์กรมี contribution ต่างๆให้กับองค์กรนะครับ มันจะเป็นอะไรที่เราเริ่มจะมองไม่เห็นกัน มันสร้างความรู้สึกไม่แฟร์ให้เกิดกับพนักงานในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็มักจะนำไปสู่การลาออกนี่แหละครับ ที่ก็ทำให้สถานการณ์ เกี่ยวกับการจ้างงานเนี่ยแย่ลงไปอีกเรื่อยๆครับ นั่นหนึ่งในที่หน้าที่สำคัญของผู้นำที่ต้องไม่ลืมนะครับ คือการทำให้พนักงานกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาได้รับการมองเห็นอยู่ สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยครับ ยังมีค่าให้กับองค์กรอยู่ และเพื่อที่จะหยุดวงกรของการลาออก แล้วก็การหาคนมาแทนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเหล่าผู้นำแล้วก็ HR นะครับ ก็จะมี 4 แนวทางที่เราแนะนำมาให้ใช้นะครับ เราเริ่มต้นจากการ ที่ผู้นำเองนะครับ ต้องรู้ครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างครับ เพราะในฐานะผู้นำแล้วนะครับ ทุกคนในองค์กรก็จะมองมาที่ตัวเราตลอดเวลา ในทุกๆการกระทำของเรามันคือการสื่อสารข้อความบางอย่างครับ สื่อสารถึงสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ แล้วสิ่งไหนที่องค์กรให้ความสำคัญ นั่นรวมไปถึงความกังวลและความหงุดหงิดที่เราส่งออกไปด้วยครับ โดยที่เราทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้นะครับ สร้างความกังวลและความกลัวให้เกิดขึ้นในองค์กร พูดถึงความไม่แน่นอนอะไรต่างๆ นั้นแม้ผู้นำจะกังวลอยู่กับเรื่องการหาคนแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีครับ ว่าเรากำลังจะสื่อสารบางอย่างออกไปให้คนเรารับรู้อยู่ ต่อมานะครับเมื่อเรารับรู้ผลกระทบจากตัวเองนะลำดับถัดมาคือการที่เราสร้างความชัดเจนไปกับพนักงานครับถึงว่าในช่วงของความท้าทายเนี่ยเราอยากที่จะสร้างอะไรให้เกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเปิดพื้นที่คุยกันกับพนักงานปัจจุบันครับว่าความเป็นไปได้ต่างๆที่องค์กรสามารถทำได้มีอะไรบ้างเราทำได้ด้วยการถามถึงพนักงานครับว่าช่วงนี้เขากำลังตื่นเต้นอยู่กับอะไรหรือมีอะไรที่น่าสนใจกับทีมที่พวกเขากำลังสนใจอยู่ณตอนนี้ คำถามในลักษณะนี้คือการผสมผสานการมองไปข้างหน้าและการเห็นคุณค่าไปพร้อมๆกันครับรวมถึงจะช่วยเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆขึ้นแทนที่ความกลัวและความไม่แน่นอนให้กับองค์กร ต่อมาครับอีกผลกระทบที่เรามักจะไม่ตั้งใจสร้างคือวิธีที่เราปฏิบัติกับคนที่กำลังจะออก ในหลายๆองค์กรนะครับเวลาพนักงานเราแจ้งลาออกเนี่ยก็เกิดขึ้นคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับคนเลิกกันครับองค์กรรู้สึกอกหักเหมือนโดนปฏิเสธซึ่งนำไปสู่การแสดงออกที่สื่อสารไปในทิศทางว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนไม่ดีคนที่ลาออกนะครับ ปฏิบัติกับเขาเหมือนคนที่ไว้ใจไม่ได้ไม่จริงใจนะครับลดทอนตัวตนแล้วก็ด้อยค่าผลงานที่เขาเคยทำให้กับองค์กร ลองนึกดูครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันส่งข้อความอะไรให้กับคนที่ยังอยู่เพราะแน่นอนว่าพนักงานในปัจจุบันเนี่ยมองเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีคนลาออกครับแล้วก็สังเกตเห็นถึงข้อความที่บอกว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรไปให้กับองค์กรเนี่ย ถ้าสุดท้ายเราลาออกเนี่ยสิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็จะไร้คุณค่ากับองค์กรทั้งนั้น เมสเสจนี้ใช่สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไปหรือเปล่าครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือว่าในยุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยุคของการทำงานที่เดียวจนเกษียณอีกต่อไปแล้ว ยุคสมัยนั้นมันผ่านมานานมากแล้ว เราต้องรับรู้ครับว่าพนักงานจะอยู่กับเราในฐานะหนึ่งในสถานีของชีวิตเท่านั้น เมื่อถึงเวลาเขาก็จะยังเดินทางต่อไปสถานีถัดไปครับดังนั้นอย่ามองว่าการลาออกเป็นการเลิกลาครับแต่ให้เป็นการเติบโตของทั้งคนและองค์กรเพราะปัจจุบันเนี่ยคนทำงานหายากเต็มทีแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆครับ เราไม่จำเป็นต้องมาเผาสะพานกันทุกครั้งที่มีการจากลาครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดครับก็คือการ ใส่ใจให้พนักงานปัจจุบันเนี่ยเขาอยากที่จะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆแน่นอนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นครับถ้าพวกเขารู้สึกโดนเมินโดนไม่ใส่ใจนะครับ ถ้าองค์กรมัวแต่ใส่ใจแค่กับผลงานของคนที่เข้ามาใหม่ องค์กรต้องรู้ครับว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้พนักงานเนี่ยที่อยู่กับเราเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นของตายแล้วคาดหวังว่าเขาจะไม่ไปไหนครับแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่ละซึ่งวิธีการที่เราทำได้ก็คือเริ่มต้นจากการทำความรู้จักเขากันจริงๆจังๆบ่อยๆครับสร้างบทสนทนาให้กับพนักงานปัจจุบันเนี่ยครับให้เหมือนกับเราเพิ่งจ้างเขาเข้ามาใหม่ ไม่ได้หมายถึงให้มีการสัมภาษณ์แล้วก็ onboard ใหม่บ่อยๆนะครับ แต่นานๆทีเนี่ยครับเราควรที่จะมีการสร้างโอกาสในการเข้าหาพนักงานแล้วก็ถามไถ่ในส่วนของแรงบันดาลใจแล้วก็เป้าหมายส่วนตัวของพวกเขาดูบ้างครับ เพราะท่ามกลางความวุ่นวายเรื่องต่างๆเนี่ย พนักงานอาจช่วยให้เราเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในการทำงานพร้อมๆกับเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้รับรู้ถึงความใส่ใจที่องค์กรมีต่อพวกเขาอีกด้วยครับ หรือจะเป็นการเพิ่มช่องทางการ engage พนักงานเก่าๆด้วยครับ โดยเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่าในภาวะขาดคนแบบนี้ครับ คนที่ยังอยู่เนี่ยต้องแบกรับภาระงานที่มันมากขึ้นไปอีกครับ ดังนั้นการเข้าหาพนักงานเพื่อร่วมกันแก้ปัญหา ผ่านการรับฟังความเห็นและแนวทางการไปต่อจากมุมมองของเขาเนี่ยครับ ก็จะช่วยให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าแล้วก็ได้รับความไว้วางใจอีกด้วยครับ แล้วก็มันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่นำมาซึ่งแนวทางใหม่ๆด้วยนะครับ ทั้งหมดก็เป็น4ขั้นตอนนะครับที่ผมก็ไปเจอกับตัว Business Review จาก Harvard นะครับ แล้วก็มองว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ ในช่วงนี้ตลาดแรงงานที่ขาดคนจริงๆครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าการรักษาคนก็เป็นการป้องกันตั้งรับที่ดีมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.